จะแชมเปี้ยนชิพก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ support อยู่แล้ว 100%อยู่แล้วนะครับ ก็สนุกสนุกแชมเปี้ยนชิพก็สนุกไม่ใช่ไม่สนุก ก็หวังว่าซิฟูเอนเต้นะครับ จะ พาเลสเตอร์เรากลับชั้นขึ้นไปได้ในปีนี้นะครับ แล้ว มึงไม่ต้องมาซื้อโค้ชแย่งโค้ชฉกตัวไปอีกนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งโดนฉกตัวไปอีกเริ่มกันใหม่ นะครับ เอาเป็นว่า เต็มที่วันนี้สกอร์เท่าไหร่ดีครับทันแดน
3-1
3-1โดนหรือโลหรือได้
ได้
3-1นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ซิฟูเอนเตรสจะ รอดไหมนะครับอ่ะนี่ สวัสดีคุณอาวิชัยย่างลูก
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ อ่ะไป
ทางคนมาทันที
มาดูนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ King Power นะครับ วันนี้
อู้ช้าง
โอ้ช้าง Thai นะ ป้าถ่ายรูปครับป่ะ
ไม่ต้อง
เบอร์เกอร์อีกแล้ว ก็ เฮ้ยคนก็เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะอยู่ในสนามก็เยอะแล้วนะเมื่อกี้พี่อาร์มเข้าไปแล้ว นะครับ นี่ไง
Welcome all supporters to the King Power Stadium.
โอ้
Please note that if you are using digital tickets for today's game, please ensure that you have downloaded them to your mobile device, into your Google Pay or Apple Wallet
โอ้ในคน เดินมาเต็มเลยนะ
before approaching the turnstiles. Once downloaded, as you approach the turnstile,
ที่นี่จะมีแฟนคลับฟิออเรนติน่าอยู่ว่า
have
ไม่
and the ticket ready.
<laughs> ไม่น่าจะมีนะมีอาจจะอยู่ประมาณ 10 คนหรือเปล่า
Device against the scanner and enter.
ฟิออเรนติน่าจะดังมาถึงเลสเตอร์เลยเหรอฮะ
Please ensure that all other ticket holders in your party
ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนคุณวิชัยนะครับ ด้านขวาเข้าไปที่เลสเตอร์นะ คึกคักคึกคักคนดูเยอะ ได้อยู่นะ ข้างบนมั้ย
ฟัง
อยู่
ไม่ใช่ต้องดู
นี่
ทำดู
No. Yo. No, I think up there. This one? You sure? Okay.
จะไปเอาธงไหม
อ๋อไปดิ
In goal, number 30, Max Hermansen. Number 5, Caleb Okoli. Number 7, Abdul Fatawu. Number 10, Stephy Mavididi. Number 11, Bilal El Khannouss. Number 17 and captain, Hamza Choudhury. Number 18, Jordan Ayew. Number 22, Oliver Skipp. Number 23, Jannik Vestergaard. Number 24, Boubakary Soumaré. And number 33, Luke Thomas. And a warm welcome to your new manager, Martí Cifuentes.
ไปเริ่มแล้วนะครับ
อู้เอาดิอันใหม่
ไปแล้ว fatawu ไม่ยิงวะนะแม่งปิงไปทำไมวะ ไป NDD NYDD MYDD สับหนึ่งสับสอง โยอายุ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  มานะ มาแล้วชาวดี้ ไม่เอาแบบหลุดนะ5 นาที10 นาทีแรกเนี่ยโอ้โห เอา โอ้ย มาครับ Shoot from Thailand นะครับขึ้นบนป้ายแล้วนะครับ โลกคงรับรู้นะว่าจุดจุดจุด ทำอะไร <laughs> เอาดิเอาดิ press ดิ press ไปไปไป press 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 ฮะ นั่นไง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  อันเนี้ย มาแล้ว fatawu มาแล้ว fatawu มาแล้ว fatawu อันนี้คือ ข้อดีของ press แต่ว่ามันจะ press อย่างนี้ได้นานเท่าไหร่นะนี่คือคำถามเท่านั้นเอง <laughs> คือถ้าแม่ง press อย่างนี้ได้ทั้งเกม20 เกมอย่างเงี้ยแม่งยังไงก็ไม่ตกชั้น แม่งใช้พลังเยอะ come on ลูกแรกมาลูกแรกมาลูกแรกมา yes โอ้แม่ ว่าเลสเตอร์เลสเตอร์ไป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  ไปไป Come on man, come on man. เอาแม่งเพจกลับไป come on come on อ่ะแมทพี่แมทพี่แมท <laughs> โอ้ยพี่แมท ไม่เตะทิ้งออกไปวะเนี่ย Come on come on come on หวังว่ายุคนี้จะแก้ปัญหาเสาสองได้นะครับเสาสอง โอ้ แอน
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า 13 สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
Come on, take it out, take it out. อู้ ไปไป เอาเฉาะขวาเฉาะขวาเฉาะขวา เอาฟรีคิกแม่งต้องมาแล้วลูกเนี้ยลูกหนึ่ง ไปลูกสูตร 3-3 แม่งว่างอยู่ทิ่มมาแล้วยิงไกล เร็ว แม่ง on the ground เลยไงง่ายๆ on the ground มาเลยนะ รอยิงอยู่แล้วนะ เออถูกต้อง โอ้ yes โอ้แม่งไม่วิ่งขึ้นหน้าวะ แม่งทำไมออกข้างวะเมื่อกี้แม่งต้องวิ่งขึ้นหน้าแล้วนะไอ้วาดีดี้น่ะ เออ เออ Let's go let's go ไปทะลุทะลุ yes เออแม่งต่อบอลกันดีนะแม่งชิ่งกันดีแบบว่าแม่งมีทรงกว่าปีที่แล้ว <laughs> แม่งคนละเรื่องกันเลย ปีที่แล้วดูลุงอะไรนะคนแรกอะโค้ชคนแรกชื่ออะไรนะ สตีฟคูเปอร์แม่งยังไม่เป็นแบบนี้นะ คูเปอร์นี่แบบว่ายังแบบว่าอื่นๆอยู่อะรอรับอย่างเดียว <laughs> รอโดนอย่างเดียว นะ พอมาลุดก็ แม่งก็รอโดนเหมือนเดิมนะ อันนี้แม่งนะดูบอลมีพลัง มีทรง
คุณบอล
โอ้แม่งไม่บุกแม่งไม่กล้าแม่งไม่กล้าสวนให้หอย นะ จังหวะเมื่อกี้แม่งต้องไปแล้ว Yes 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 โอ้ยบอลแม่งลื่นไหลไง เอาเป็นว่าแม่งไม่ใช่เลสเตอร์ปีที่แล้วอะ แม่งคนละทรงกันเลยเนี่ย ไปดิไปดิเออ ปีนี้เอ็มวาดีดีแม่งดูดีมีทรงแบบปีที่แล้วเยอะปีที่แล้วแม่งไม่วิ่งเลย แม่งยืนค้างอยู่ไม่รู้เป็นเพราะโค้ชหรือเปล่าอะปีนี้แม่งดูดีมีทรงขึ้นเยอะเลย นะกลับมาเหมือนเล่นตอนแชมเปี้ยนชิพรอบปีก่อนนู้นเลย นะปีที่แล้วแม่งยืนค้างสงสัยแม่งโค้ชแม่งสั่งไม่ให้บุกมั้ง ดูแล้วนะ ดิ press แม่ง press ทุกตัวนั่นแหละ นั่นแหละ ได้เตะมุมTruth from Thailand นะครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ ขึ้นป้ายนี้ขึ้นไปนะครับ นะ ชาวโลกเขาจะได้รู้เข้าใจให้ถูกต้องนะครับว่ามันคืออะไรนะ เรียบเรียบ Come on ตอนนี้มันก็เหลือแบบว่าตัวจบที่จะจบมาให้แม่งแบบคมๆนะฟึบเนี่ยยิงปั่นเข้าอะไรเงี้ยนะ เจาะไม่ได้ก็ต้องยิง แบบนอกกรอบนะฟึบเข้าไปนะ ตอนนี้กำลังหาทางอยู่ นะตอนนี้หน้าเป้าเราไม่มีเห็นไหมหน้าเป้าเราหายไหมไม่มีใครอยู่กลางเลย นะ เมื่อกี้ยิงแม่งทิ่มทะลุได้อะโอ้ fatawu ฟาตามแมน
ล้ำหน้าเหรอ
ฟาว นะ เนี่ยจริงๆ มันต้องแบบเมื่อกี้เห็นไหม ปีกไปปุ๊บหน้าที่จะเข้ามายิงทะลุมันไม่มีไง มันก็ต้องลุยจากปีก fatawu กับเอ็มบาเดดี้ลุยเข้าไป นะ ถ้ามีหน้าเป้าวิ่งมาเสริมนะปุ๊บอายูแม่งก็วิ่งไม่ค่อยไหว หมาโอ้โหแม่งไวโอ้โหแม่งไวโอ้โห โอ้โห เอ้ยแม่งต้องงี้ดิ
ไหน
มันไม่น่าใช่ Come on come on yes ไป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  คือปัญหาของบอล press อีกอย่างอ่ะคือ press เขาดีมากครองบอลดีมากแต่แม่งยิงไม่เข้าอ่ะ เหมือนอาร์เซนอลอย่างเงี้ย ที่แบบโอ้ครองเกมดีแม่งแบบเล่นดีแต่ยิงไม่ได้เนี่ยมันเหนื่อยมันใช้พลังเยอะไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำไม่ได้สุดคือแม่งยิงให้ได้เร็วที่สุด2 เม็ดแล้วก็กลับมาตั้งรับ ไปไปไป Come on come on นะ เนี่ยตอนนี้แม่งกลางแม่งเต็มแต่หน้าแม่งไม่มี นะ ต้องยิงจากปีกอย่างเดียวแล้วดูแล้วเนี่ย Come on come on ใครยิงใครยิงอายิวเหรอ มาเว้ยมา อ่ะ มันต้องมาอีกลูกหนึ่งแล้วค่อยตั้งรับครับอีกลูกหนึ่งแล้วค่อยรับ
3-1 3-1
3-1นะ 3-1นะ
โอ้
เอาร้อง fatawu ให้ฟังหน่อยเลย
เอา
เร็วๆ fatawu เร็ว
ไม่เอา
อายิว fatawu โอ้โห come on
เราไม่เป็น commentary
ไป อู้ ทิ้งบอลทิ้งบอล come on อ้าวเร็วร้อง fatawu มาแล้วมาแล้ว วู้
That's the battle.
อ่ะทิ้งบอลไว้หน้านะ ก่อนนะ คานูเอลคานูเหมือนแบบว่าไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะพูดถึงอ่ะ ฮะ แม่งกลายเป็นแบบโอ้ ไปไปโอ้ โอ้ ล้ำหน้าปะไม่ล้ำเหรอ ไป โอ้ come on ลาก่อน น้องแมท ขอให้นายโชคดีนะครับ โอเคนะครับ บทสรุปของเกมวันนี้ ก็ดูดีมีทรง ดีมีทรงนะกดไป2นะครับครองบอลได้ดีปีกเด่น นะครับซ้ายขวา fatawu นี่เด่นมากมาหลายเกมแล้วนะครับ เอ็มวาดีก็มาดีขึ้นดีแบบปีที่แล้วโหยืนนิ่งค้าง ไม่วิ่งปีนี้โหแม่งชี้บอลเรียกบอลวิ่งดี นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น นะครับกลางดีตัดบอลแย่งทุกคน ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะฮะ ที่คิดว่า ระยะยาวนะ แผนของโค้ชดีเพสดีครองบอลดีแต่ว่า <laughs> แม่งใช้พลังเยอะ นะ มันต้อง คุมกำลังจะเป็นยังไงลองเทอมแล้วกัน 4-5 เกมแรกอาจจะได้ แต่หลังจาก 4-5 เกมต่อไปเนี่ยน่าจะเหนื่อยมากนะฮะประกอบกับกองหน้าจะเห็นว่า บอลจากปีก หน้าไม่มี นะครับหรือหน้ามีก็อาจจะยังไม่คมพอนะครับแต่ส่วนใหญ่ว่าบอลจากกลางปุ๊บเนี่ยหน้าเป้าแบบวาร์ดี้ไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ ก็ไปเน้นออกทางปีกแล้วก็เปิดมา กลางส่วน กลางจะใครจะยิงนี่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าต้องหาด่วนเลยหน้าเป้า นะครับถ้ามีก็น่าจะจบคมๆนี่น่าจะจบได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ออกปีกสองข้างก็เหนื่อยหน่อย นะครับ ถ้ามันดวงไม่ดีแบบยิงกันไม่ได้ก็จะไม่รอดนะครับก็เอาเป็นว่า ผมคิดว่าดูดีมีทรงนะครับ ก็เอาใจช่วยขอให้เป็นแบบ คือขุมกำลังระยะยาวตัวเปลี่ยนสำรองอะไรมาทดแทนได้นะครับ อันนี้ก็ อ่ะอันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าป่ะ เจอเชฟฟิลด์นะ
ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันเชฟฟิลด์ พี่น้อง <laughs> ชาว Thai ทีมคน Thai เหมือนกัน นะดูสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดี นะครับ ก็เอาใจช่วยทั้งสองทีมแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามกดไลค์กดแชร์
Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. What's a game we ride? What's a game we ride? What's a game we ride? History whispers in our ears tonight.